ฮัลโหลเธอ
สวัสดีครับ
วันนี้ป้ากับพี่หนวดก็มาไลฟ์ให้กับ Central TikTok Shop Mall นะจ๊ะเธอ
ครับ
นี่บอกเลยนะจ๊ะ วันนี้เราสองคนก็มาไลฟ์อยู่กลางห้างนะจ๊ะเธอ
ใช่เลย
ที่ห้าง Central at Central World ชั้นหนึ่งจ้า
ครับอันนี้บรรยากาศโห
นี่ หรูหราไหมล่ะเธอบอกเลยนะจ๊ะงานนี้เขายิ่งใหญ่อลังการมากเลยบอกเลยนะจ๊ะว่าเธอสินค้าแบรนด์ดังเยอะมากเลยนะจ๊ะที่มาอยู่ในการไลฟ์ของเราครั้งนี้นะจ๊ะเธอนี่เธอบรรยากาศน่ามานะเธอ
โอ้โห
นี่เขามีไลฟ์กันทุกวันเลยนะจ๊ะเธอบอกเลยนะจ๊ะเธอ นี่เดี๋ยวสิหรูหราไหมล่ะ
หรูหรากลางห้างเลยครับเนี่ย
นี่อยู่ที่แบบว่าโซนแบบว่าโซนแบบว่าโซนดีเลยนะฮะของ Central at Central World นะจ๊ะนี่ดูสิ
ใช่แล้ว นี่ เห็นอะไรในจอ
หนูอ่าเราเป็นพรีเซนเตอร์ของ
<laughs> โอ้โห
TikTok Shop นี่จ้าเราบอกเลยนะจ๊ะอ่ะอย่าลืมมาช็อปกันนะจ๊ะเธอบอกเลยนะจ๊ะว่างานนี้นะคะช็อปกันแน่นๆเลยนะจ๊ะในนี่จ้ะสินค้าแบรนด์เนมเยอะมากแล้วก็ลดราคาเยอะมากและที่สำคัญคืออะไรป่ะเธอของแท้
ครับ ใช่แล้วครับ คุ้มช็อปเลยอ่า
ช็อปเลยเธอพูดได้เลยนะจ๊ะว่าช็อปเลยจริงๆ เพราะว่างานนี้นี่คือของเด็ดจริงๆค่ะและบรรไลฟ์สดอยู่กลางห้าง
ใช่แล้วครับ
Central at Central World นะคะ ชั้นหนึ่งนะจ๊ะเธอ
ใช่ครับ
รีบมาเลยนะจ๊ะเธอกับการไลฟ์ให้กับ
Central TikTok Shop Mall ครับ
ถูกต้องจ้าเธอบอกเลยของดี แท้คุ้มช็อปเลยนะจ๊ะเธอ
ใช่ครับ ไปช็อปกันนะคร
อ่ะ จัริงเธอมีแต่ของแบบว่าสวยๆงามๆทั้งนั้น
บ นี่
และของดีๆทั้งนั้นเลยนะจ๊ะเธอบอกเลยนะคะว่างานนี้พลาดไม่ได้
ใช่แล้วครับ
อย่าลืมเข้ามาดูนะจ๊ะใน TikTok Shop Mall
ครับ เจอกันนะครับนี
จ้าบอกเลยค่ะ ฝากด้วยนะคะ
่
Central TikTok Shop Mall นะจ๊ะเธอ คุ้มแท้ช็อปเลย
ช็อปใช่แล้ว
หรือว่าอะไรดี แท้
แท้คุ้มช็อปเลยได้ครับ
คุ้มช็อปเลยโอเค อะไรก็ได้จ้ะเธอ แล้วเจอกันนะจ๊ะเธอ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย